โอ้ยโดนอะไรวะ ไอ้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  โอเคเข้าช่วงเกมเราจะมาเล่นเกม DYNASTY WARRIORS 8 นะครับในเรื่องของจ๊กก๊ก part เป็น part ที่แตกต่างนะครับเส้นทางสมมุตินะครับของ เนื้อเรื่องจ๊กก๊กนะครับก็เส้นทางของเล่าปี่นะครับถ้าเกิดว่า กวนอูนะครับไม่ตาย
蜀軍は定軍山での戦いに勝利、
กองทัพจ๊กก๊ก ได้รับชัยชนะที่ภูเขาติงจู
敗れた義軍は迅速に撤退した。
ด้วยชัยชนะครั้งนี้ก็ควบคุมแคว้นฮันจงไว้
龐統は追撃戦とする将らを制すと、
บังทองนำกลุ่มทหารที่ตั้งใจได้ล่าข้าศึก
すぐさま繁城へ軍を向ける。
แล้วพวกเขาก็เดินทางไปที่ปราสาทหัวเสีย
繁城のある慶州はかねてより危うい均衡の上にあった。
ปราสาทหัวเสีย ที่ตั้งอยู่ที่เกงจิ๋ว ซึ่งมีความตึงเครียดอยู่ภายในเสมอ
劉備が益州を制した際、
เมื่อเล่าปี่ได้ยึดเอ็กจิ๋ว
孫呉は約定通り慶州の返還を要求。
ง่อก๊กก็เรียกร้องให้เขาทำตามสัญญาคืนเก๊กจิ๋ว
しかし劉備から慶州を預かる関羽は
กลับมาให้พวกเขา เล่าปี่ได้มอบหมายให้กวนอูคอยดูแลเก๊กจิ๋วเขาปฏิเสธที่จะมอบคืนให้
それを拒否。蜀と呉の間に軋轢を生んでいた。
ความสัมพันธ์ของจ๊กก๊กและง่อก๊กก็มีรอยร้าวขึ้น
そして今、関羽は漢中の戦線と連動し、
ในขณะที่กวนอูเข้าร่วมกับกองทัพในฮันจง
曹魏が領する樊城を制圧。
เพื่อโจมตีฐานที่มั่นของหวุนก๊กที่ปราสาทหัวเสีย
許昌を本拠とする曹操の喉元へと
การเคลื่อนไหวของเขาเหมือนกับมีมีดพุ่งเข้าไปที่คอของโจโฉ
刃を押し当てる形となった。この情勢の中、
ในขณะที่สถานการณ์ตึงเครียดหวุนก๊กและง่อก๊กจะตอบสนองเช่นไร
魏と呉の打つ手は何か。予見される流れを断つべく、
ด้วยความพยายามที่จะหยุดสิ่งที่ทุกคนรู้ว่าจะเกิดขึ้น
男たちは樊城へ急ぐ。
เหล่าผู้กล้าก็รีบมุ่งหน้าไปที่ปราสาทหัวเสีย
関羽とその子ら、関索、関興、
กวนอูกวนซกกวนหินกวนอิงผิง
関銀平は運命を切り開けるか。
มุ่งไปสู่การต่อสู้ ถึงชะตากรรมของพวกเขา มีกวนอูและกวนอิงผิงครับกวนหินแล้วก็กวนซก เล่นกวนอูแล้วกัน จัดไป อาวุธเรามี6ดาวกับ มีโอเคมี3อันเหมือนเดิม skill ใส่เรียบร้อย ไปลุย
関雲長、
ปั๊มบุญโช
義の刃もて
เส้นทางนี้ต้อง
乱世を打ち払わん。
ไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะไม่งั้นเส้นทางไม่เปิดนะ ก็คืออย่าให้ใครตายเลยอ่ะตั้งแต่เล่นมา
敵の斥候の間隔が短い。
ศัตรูได้ส่งหน่วยแสดงมา
じきに本隊の包囲が始まります。
กองกำลังหลักของพวกเขาจะมาโจมตีในไม่ช้า
城を取らせてから包囲すると、
คงจะให้เรากลับไปที่ปราสาทก่อนเพื่อโจมตีสินะ
拙者たちは
เรา
踊らされてしまったのか。
เพื่อเดินทางไปตามแผนของมันเลย
それにこの長雨、敵はきっとこれを使ってくると思う。
ฝนที่ไม่หยุดตกเช่นนี้พวกเขาคงวางแผนใช้ประโยชน์จากมัน
あ。
หลุดติดมือมาเลย ใส่อารมณ์มากไปหน่อย
大丈夫。
ไม่เป็นไรหรอก
勝てる。
เราชนะได้
私たちが
หากพวกเรายังร่วมมือกัน
共に戦うなら。
หากพวกเรายังอยู่ด้วยกัน
兄者の志とともに歩み、
ข้ามีความพยายามร่วมกับพี่น้องของข้าและตอนนี้
我が子らの立派に育った姿を見る。
ข้าได้เห็นลูกๆของข้าเติบโตขึ้น
乱世に身を置きながら、我が人生の何と満ち足りたことか。
ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางความโกลาหลแต่ก็ได้มีชีวิตอย่างสงบสุข
どうしました、父上。
เป็นอะไรเหรอครับท่านพ่อ
我が子らよ、
ลูกๆข้า
そなたらの時代、
ยุคที่พวกเจ้าเติบโตดินแดนใหม่แห่งความเมตตาอยู่เบื้องหน้าเราแล้ว
新しき仁の世は目前。いざ、
เอาล่ะ
我らの義と武勇、
เกียรติและความกล้าหาญของเจ้า
この慶州にほとばしらせようぞ。
ต้องการมากกว่าที่เคย เดี๋ยวหลุดเฉย
ああ、
นี่
よかった。間に合ったようですね。
มาละ ชิซี ดีจริงๆนะที่มาทัน
うん、序書か。
ชิซีเหรอ
なぜこの繁盛へ参った。
อะไรพาท่านมาถึงปราสาทหัวเสีย
無論、策のためです。
แน่นอน ตามคำสั่งของนายท่าน
この窮地を打ち破るために。
ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยพวกท่าน และนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่แตกต่างให้มีให้เลือกนะครับก็ถ้าไปเส้นทางหลักนะครับจะคุยกับ กวน ลูกคนโตนี่ชื่ออะไรวะผมลืมไปแล้วนะก็ถ้าจะไปเส้นทางหลักนะครับคุยกับกวนเป่งนะครับลูกคนโตของกวนอูนะครับถ้าจะไปเส้นทางสมมุติก็คุยกับชิซีนะครับเราจะไปเส้นทางสมมุตินะครับเพราะว่าเส้นทางหลักเราเล่นไปแล้วนะ
序書、
ชิซี
お主の言う策とは。
แผนที่ท่านพูดถึงคืออะไรกัน
敵はこの雨を利用してくるつもりでしょう。
ศัตรู ตั้งใจจะใช้ประโยชน์จากฝนนี่
けれど、
เรา
そうはさせません。
จะยอมให้มันเกิดขึ้นไม่ได้
策は、まあ、
ข้ามีแผนอยู่
いろいろと仕込んであります。
ขออภัยด้วยที่บอกตอนนี้ให้ไม่ได้
すいませんが、細かいところは
แล้วไว้ข้าจะบอกระหว่างการต่อสู้
戦いながら。さあ、
เอาละ
行きましょう。
มาเริ่มกันเลย
この戦、
การต่อสู้ครั้งนี้
勝つのは軍神関羽殿です。
จะเป็นชัยชนะอีกครั้งของเทพแห่งสงครามกวนอู โอ้อยากกระตุกดิ
皆奮戦せよ。兄者の天下のため、
ชวบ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 เอาดิเอาดิ
慶州を制するのだ。
มาโอ้ยตกกระจายเลยเว้ยโอ้โอ้เออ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 
繁盛そしてこの雨、兵は必ず
เออ
水を使って攻めています。
โอ้ย
まずは
อีโอ้ย
水系の準備を阻止し、
โอ้โถเว้ย
北の砦を制圧してください。
โอ้ย ใครมันตีนักหนาวะ โอเคทำ quest กัน เดี๋ยวนะ ทำไมมันอยู่ข้างบนวะ เอาช่างมันแล้วกัน มาเนี้ยถูกแล้ว
止められますまい。
เอ้ย ขอบันไดหน่อยครับ เราต้องขึ้นไปปิดทางน้ำนะครับอย่าให้โดนล้อม ตีแรงจัด อย่าฮ่า โอ้โหกระเด็นไปสักไกลเลย ไม่ถึงเต็กเทาอย่าบัง ไม่โดนอีก ไปเว้ย
いう武よ。敵将
หลบไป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  เอาละรอบันไดก็คลายพวกนี้รอแล้วกัน
なんという素晴らしいです。
ยะ ฮ่า
その強靭さ、できればご教授願いたい。
ไปคุ้มกันคุ้มกันบันได เดี๋ยวบันไดพัง หลบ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 เอาเดินติดเอาโดนตีอีก เออ ไฮอ่า อย่า
これで崖の上に登れます。
ฮ่า ไปเว้ย
水門に向かいましょう。
โอเคค่อยๆปีนไม่รีบ ทีนี้ก็ไปจัดการกับไอ้สองตัวนั้นอยู่ข้างบนสองตัวตัวเดียววะ
水門の解放。
อ้าวตัวเดียวนี่นา
ここまで早く水計が打たれるとは。
เราไปครับ มาครับ
燃えよ清流。
เอาเว้ย โคตรแรงจัด อาวุธโคตรแรง ฟาดเข้าไป พอๆกับลิปโบเลย ไป เอาละทีนี้ก็เคลียร์ตรงไหนต่อจ๊ะ ลืม
水計はならん。
มาเคลียร์ข้างบนนี้เล่นแล้วกัน
どういうことめ。
โอเคข้างล่าง
水門は抑えられましたか。
ชวบ
これで一安心でしょう。
ไม่ใช่
水計がなっていれば
อันนี้ทางนี้ เดี๋ยวตัวหนึ่ง
我らは壊滅していた。
ไปเติบมัน
感謝するぞ、
ว่าไง
序書殿。
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้โหกันเก่ง
よし。次は守りを固めましょう。
เฮ้ย ล่อมันใช่ป่ะ
誕生前の敵を撃破してください。
ได้แหละ มาแล้ว รอให้มันลงมาตรงนี้แหละ
宝刀殿率いる援軍が到着しました。
เพื่อให้มันโดน น้ำท่วม
いや、
โอ้อยากกระตุกดิ
漢中から繁盛は遠かったね。
กระตุกถี่เหลือเกิน
さて、
มา
こっから一仕事だよ。曹操の手下どもよ、この馬房機の槍で
อันนี้ต้องฆ่าก่อนดีกว่า
貴様らを貫く。
ใช่ใช่ใช่
ここが正念場ってやつだ。
โอ้จะหออะไรวะ
頑張って敵を倒すよ。
มา ซื้อเวลาซื้อเวลาทางนี้เว้ยเฮ้ยทางนี้เว้ย
漢中から援軍が来るとは、
ทำไมสองตัวนั้นไม่มาล่ะ
なんとも心強い限りよ。
มาดิมาหน่อยดิ เดินไปลากกันแหละ
この愛妻です。手を貸してくださいませんか。いつもながらお見事な武勇。
เอาละทางนี้พี่
策の出番もありません。
ไอหมอนั่นรอแป๊บหนึ่งกำลังพาเพื่อนมาหา
お前なんざひとひねりだ。
ก็เข้ามาอยู่เนี่ย
この右分足と
ทางนี้เว้ย
厳正なる勝負を。
ทางนี้เว้ยโอ้ย มา
援軍感謝いたす。
บังทอง
共に敵を打ち払おうぞ。
ช่วยไม่ได้นะบังทอง
お前さんは蜀にとって大事な人だからね。
Come on
さあ、気合を入れていくよ。
เอาละเด้อ
関羽が漢城に、義が攻めるか。よし、
ยะ
俺たちは様子を見つつ前進だ。
ฮายา ข้างล่างอะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อนเด้อโอ้โหมันติมาหลบสิเฮ้ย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 เดี๋ยวก็โดนตีกันหรอก
孫命を唱え、
ตายซะ
我らを攻めるつもりか。
กิม อย่า โดดเชาะหัวไม่โดน
何をしている呂蒙。俺の命が聞こえんのか。
โอเค ไปเว้ย
魯粛殿こそ目を覚まされよ。
มันมีเซ็กเทาสักอย่าง
周瑜殿が描いた天下二分、お忘れか。
ไวอยู่แล้ว รอเดี๋ยว
蜀との命などいかほどのものか。孫呉のためならば
ทางนี้ มาแล้ว
俺は真も義も捨てる。
อย่าเพิ่งออกกันมาเยอะเอ้ย เอาผิดทาง
民を救わんとす。
อย่าโลกอย่าโลก
ならば我も手を重ねばなるまい。
เอาละ
ああ、どうし。
เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนฮะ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  จะไปไหน จะไปไหนเรา
黄金党が戦場に進む。
ว้าว
ありがとう。
อย่า
俺も果実、兄者が人徳を示したゆえか。
これで城の守りは大丈夫だ。
อย่า สุดยอด พวกเราเยอะจัง เยอะไปหมดเลย
私の誇りです。
โอเค มาเข้ามาริบบอง อย่า ไปไหนละ ลงช้า ช้า เข้ามาลกตุน โอ้ยอะไรเล่าเอาอะไรเล่า ก็มาได้ถึงขนาดนี้แล้วยังไงเล่าแล้วมันยังไงเล่าแล้วมันยังไงเล่า เยอะนักใช่ไหม อยู่ไกลเหลือเกิน แล้วเพิ่งมาเข้าตอนนี้ทำไมเล่า หมดแล้วเพิ่งจะมาอะไรเล่า อุ้ยอันติลบเร็ว เลือดผมเหลืองเลยเหรอเนี่ยไปโดนอะไรมาวะเนี่ย โอ้ยอยากกระตุก หมดยังไม่หมด
また水門を狙ってくるのか。
กระโดดฟาด
手が回る方は
อุ้ยกดถี่เหลือเกิน
水門の防備を頼みます。
กันได้เว้ย
私も父上に
เฮ้ยพวกเยอะก็ไม่ค่อยดีนะ
強くなる。さらなる筋力強化に努めます。
ยิ่งตัวช้าๆนี่ยิ่งแล้วเลยตีไม่ค่อยจะโดน โอเค
父上の戦、まさに軍神です。
ไปเว้ย ตรงนู้นเขาออกกันมาแล้ว เหมือนจะช้าไปก้าวหนึ่งนะเนี่ย ปกติเล่นแล้วพลาดวิ่งผ่านไปเลยนะ เหมือนรอบนี้จะช้า ตามมาลูกๆเอ้ยรอด้วยโว้ย ไปทันไหมเนี่ย ไปข่าววิ่งเร็วๆหน่อยลูก ไม่ทันแล้วอย่าเพิ่ง ได้แล้วไปโว้ยรอด้วย โอ้โหวิ่งหน้าตั้งเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสนใจนิด ได้ดิ เห็นว่าเองอ่ะเอาแต่หนีข้ายังจะมาพูด สุมาอี้ โอ้ยโดนอะไรวะ ไอ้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  เย็นไว้เย็นเอาไว้เย็นเอาไว้ ว้า
素晴らしいです。その強靭さ。
หมดยัง เหลืออีกตัว
できればご教示願いたい。
เหลือไว้ทำไมวะนิดนึงเนี่ย ขนาดแล้วมา
これ以上は好き勝手させん。自分が止めてみせる。
เฮ้ย โอเค ข้างล่างนี่เยอะจัง ไปเล่นหน่อยดิเค เฮ้ยปิดทำไมอ่ะ เออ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 ยา โอ้หมดเกลี้ยง ไปจัดการโจโฉกัน โจโฉหรือโจหญิงนะ อันนี้มั้ง นี่ก็น่าตั้งเลยนะ อันนี้เราก็ไม่ต้องเสียสละลูกๆเรานะ อย่า เข้ามอน อะไรเราเข้ามาอยู่เนี่ยกูเข้ามาแล้วเนี่ย อุ้ย นี่เรา ฮ่า ฟัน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  โอเคใครเป็นบอสเนี่ยโจหญิงจริงด้วย
戦ぶり
อะไรวะ
父上、
ฮะ
手本といたします。
ฮ่า โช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  โชโช มาเหลือตัวคนเดียวแล้วเองอ่ะ
皆
ตัดบทดื้อๆเลย
よくぞ戦い、
ทุกคน
よくぞ敵を退けた。
เจ้าต่อสู้ได้ดีมาก เอาชนะศัตรูของเราได้
勝ち時をあげよ。
โห่ร้องให้กับชัยชนะ
精神に我らの気は轟いた。
แผ่นดินนี้ จะได้รู้ถึงเกียรติและจิตวิญญาณของเรา เย้
これでいよいよ曹操との決戦も目前か。
การต่อสู้ครั้งสุดท้าย
だが
กับโจโฉกำลังรออยู่
世はこの先どう動くか。
แล้วก็ ง่อก๊กจะทำยังไงนะ
局面は複雑さを増した。
ดูเหมือนทุกอย่างจะซับซ้อนขึ้นแล้ว
それでも私たちなら
ด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณของเรา
どんな困難も乗り越えられます。
เราจะเอาชนะภัยร้ายได้ทุกสิ่ง
勝ち続けましょう。みんなで
เราจะได้ชัยชนะ
父上と共に。
พวกเราทุกคนพร้อมกับท่านพ่อ
ああ。
อยู่ครบนับลูกไม่มีใครเสียสละ
孔明、資源。
จูกัดเหลียง บังทอง
俺たちの策はなったよ。
กลยุทธ์ของเราสำเร็จ
これで並立は均衡を失い、
สามก๊กสูญเสียสมดุลในการต่อสู้ระหว่างวุนก๊กและง่อก๊ก
見事な戦いより熾烈に。
การต่อสู้คงจะรุนแรงมากขึ้น
いや、今はただ
แต่
この勝利を祝おう。
สำหรับตอนนี้แล้ว มาฉลองให้กับชัยชนะกันเถอะ
益州へと続く空よ、
ข้าได้แต่หวังว่านายท่านของเรา
この勝ち劉備殿へと届けてくれ。
จะได้ยินเสียงแห่งชัยชนะนี้
軍神の武威が慶州の大地を大きく震わせた。
พลังของเทพสงครามสถานไปทั่วแคว้นเก๊กจิ๋ว
関羽の軍は徐庶の策を得て窮地を打開。
กองทัพที่นำโดยกวนอูสามารถใช้กลยุทธ์ที่ชิซีสร้างขึ้นเพื่อหลบหนีความพ่ายแพ้
包囲する義軍と命を破り義に組みした呉軍とを打ち破った。
จ๊กก๊กและ เอาชนะกองทัพบุญก๊ก นอกเหนือจากพันธมิตรเก่าอย่างง่อก๊ก
これにより劉備は益州、漢中、
ก็เป็นผลให้เล่าปี่ควบคุมดินแดนของเก๊กจิ๋วฮันจงและ
慶州を擁する形となった。流浪の年月から一変、
เกงจิ๋ว เล่าปี่ได้มาไกลถึงที่นี่
今や名実ともに天下の英雄となった劉備。
แม้จะไม่มีดินแดนเป็นของตัวเองเขาก็กลายเป็นวีรบุรุษของแผ่นดินอย่างแท้จริง
その悲願である仁に満ちた世の実現も、
ความปรารถนาของเขาที่จะสร้างดินแดนแห่งความเมตตาไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไป
もはや夢物語ではない。だがその障壁となる因縁深き曹操の義は
ถึงอย่างนั้นอาณาจักรหวุนของโจโฉก็ยังเป็น
未だ強大。
อุปสรรคใหญ่บนเส้นทางของเขา
孫権の呉との関係も
ความสัมพันธ์ของเขากับซุนกวนและง่อก๊กตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่กว่าที่คิด
より緊張したものとなった。それでも劉備は、そしてその仲間たちは
ถึงอย่างนั้น เล่าปี่และผู้ติดตามของเขา
希望を胸に空を仰ぐ。
ก็ยังคงมีความหวังในจิตใจ
乱世を終え、天下万民が安らぐ新たな世へ。
เขาเฝ้ารอยุคสมัยใหม่และความวุ่นวายสิ้นสุดผู้คน
仁の男劉玄徳の
จะสามารถอยู่อย่างสงบสุข
戦いは
เล่าปี่คนที่มีคุณธรรมเขากำลังก้าวไปอีกขั้นบนเส้นทางของเขา
次の段階へと進む。
มาเว้ย CG เว้ยเฮ้ย CG ใหม่ครับ
関羽殿が慶州を制されたとのことです。
ยังไง แหวนเกงจิ๋ว ถูกยึดครองโดยท่านกวนอู
ああ、知っている。
ข้ารู้แล้ว
聞こえたのか、雲長の勝ち時だ。
ข้าได้ยินเสียง แห่งชัยชนะของพวกเขา
兄者なら当然だぜ。
เตียวหุย ข้ารู้อยู่แล้วว่าเขาทำได้
なあ、張宝、正妻、
เขาเป็นผู้ชายที่ข้าพึ่งพาได้เสมอ
兄者なら当然だよな。
ข้าบอกเจ้าสองคนว่าไง ไม่รู้ ยืนเท่ครับ อยู่คนละที่นะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะตอนนี้ ว่ายังไง งอกกหักหลัง แล้วตัวเธอล่ะ
玄徳様。
ท่านเล่าปี่
孫呉にもゆえあってのことである。
ง่อก๊กคงจะมีเหตุผลของพวกเขา
心配はいらぬ。
อย่าห่วงไปเลยหูหยินของข้า
諸君、私を信じよ。
เชื่อในตัวของข้าเถอะ
うん。
仁の世の実現まであとわずか。
ดินแดนแห่งความเมตตาอยู่ใกล้แค่เอื้อม
皆共に新たな世を勝ち取ろう。
ทุกคน ถึงเวลาที่เราจะเดินบนเส้นทางของเราแล้ว อยู่ครบไม่มีขาดไม่มีเกิน ถ้ากวนอูตายก็จะเป็นหนังอีกม้วนหนึ่งนะ <laughs> โอเคครับ งั้นพาดิขอจบที่นี้ก่อนละกันยังไงชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมเดี๋ยวไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย